เรียนครับเรียนมาเลยครับ
ครับเรียนครับเรียนใหญ่ครับ
เรียนครับเรียน
เรียนมาจากมาเลครับจากมาเลครับ
มาจากไหนครับ
มาจากมาเลเซียครับ
วันนี้
ก็จะมา
มีคนนี้ครับ
มาเล
คนมาเลยครับ
เพิ่งกลับมาจากมาเลครับ
กำลังปลูกเป็ดอยู่ครับ
ไอ้เบิร์ดตายเบิร์ด
กำลังจะเข้าไม้ครับ สายลาก สายแท็กครับทำงานนะครับ ไตคิงคนเดิมครับ นี่ครับ นั่งอยู่ตรงนี้ครับ นี่เซียนครับเซียน
นั่งรอนั่งรอ
รอก่อนนั่งรอ
นั่งรอ
เอาตะขอมาดิ
แกไม่เอา
น้อยเอาละ
เอาไหม
เอาละ
เอาพ่อมา ยังไม่ขึ้นเลยครับ อุ้ย นั่นอะไรอ่ะนั้นปะ โอเหรอ อะไรหักอ่ะ ใจเย็นครับไม่ต้องใจร้อน เวลาเรามีเยอะ โอ้ตัวนี้ไม่เห็นตัวเลย มายังครับ 5 โลอัพ
โชว์มาแบบนี้เราอ่ะ
ติดเหรอ
ว่างไหมก็ไม่รู้
ตื้อตื้อ
ดิ้นอย่างเดียว
ตื้อตื้อ
เรียงมาเลย
ปัญหาสารพัน ขึ้นไหมไม่ขึ้นเนี่ย
ไม่ยอมขึ้น
ไหน ขาวมันอ้วกพี่เปล่า ขึ้นไหมพี่
ติดข้างไม่ยอมขึ้นให้
อ๋อ โอ้ยติดสายอะไรพี่ อ๋อ
ไม่ยอมขึ้นให้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ลื่น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไหนตะขอพี่ตะขออยู่ไหน
เนี่ย ขอที่มือฮะ
มาก่อนขอโอกาสก่อนติดคาง
โอเค เห็นแล้วครับลำไรลำไร
คาง
ติดข้างครับ
ไม่ยอมขึ้น
อ๋อมันโฉบเนี้ยจังหวะมันโฉบเนี้ย
ข้าง
นั่นแหละที่วิ่งดี
มา โอกาสก่อนสักจึกก่อน
โอ้โหไปอีกแล้ว <laughs> วนละวนละไม่เป็นไรวนละวนละ ไม่อยากขึ้นเรือ <laughs> จะพาไปเที่ยวนารานี้ ไม่ยอมขึ้นจริงๆ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ใจเย็นๆครับเดี๋ยวฉีก <laughs> ตัวแรกขอไว้ก่อน โอเคสวยงาม เดี๋ยวเลยผมหลบก่อน <laughs> เข้าปากด้วยไหม
ติดข้างเข้าปากกระเป๋า
อ๋อ
ปลา2 กิโลกว่า
โอเค เดี๋ยวพี่ถือ
เอาครับ
โอเค
โอ้มาอีกแล้วครับท่าน ปลาดูวอครับปลาดูวอโอ้คันโค้งเลยครับโอ้
ปลาดูวัวจริงๆ
มาแล้วครับปลาดูวอครับ ปลาทูครับปลาทูครับ โอ้ปลาทูครับปลาทู
บัวใส่บัว แน่นอนไหมพี่รัก
โอ้ปลาทูครับปลาทู
นี่ตัวนี่มันได้
เรียนมาเลมาครับวันนี้มาเลครับ ปลาทูครับปลาทู
ฝากบอกเบิร์ดด้วยนะที่เราออกมาด้วยกัน <laughs> จะได้สอน จะได้สอนให้
โอ้
ก่อนที่จะลงมันบอกเบอร์3คนที่ปรมาจารย์เบ้แบบว่า โดยเฉพาะพี่ศักดิ์หรอก แกดูโว้
ครับ เรียนมาเลยครับแกดูครับ
เบิร์ดดูไว้เบิร์ดเขาทำเขาตกกันอย่างนี้เบิร์ด
แกดูครับ อีแกดู
ตกแบบนี้เบิร์ด โอเค้
โอ
ชัดเจน
โอเค
โอเคครับ
มาแล้วครับ
เบิร์ดก็เบิร์ดนะเบิร์ดก็เบิร์ดนะเออ
เอ้ย วัยรุ่นแล้วปะนี่แล้ววัยรุ่นนี่ ขาดขอบก็วัยรุ่นปะนี่อะไร
เต็มปากแล้วเบิร์ด ลุกลุก
วัยรุ่นจริงๆ
วัยรุ่นครับวัยรุ่นมาแล้วครับ โอ้วัยรุ่นครับ ไต๋คิง คนเดิมครับ
ดีปี้ ก็ยังดี
อย่างดีแต่แกมือ นี่เดินทางกลับนะครับ เรียนมาเลยครับตายไปแล้วครับหนึ่งศพ
ขอโทษพี่เลย
อะไรนะ
เอาไปเลยได้ปลา
อะไรปลาจานก็ของปลาจาน ไปเช้าเย็นกลับที่ปลาจาน
เป็นไงบ้างลุง
ก็ใช้ได้อยู่
พอได้เก็บเอไหมวันนี้ลุง
พอได้แก้แค้นให้น้อง
น้องเบิร์ดแก้แค้นให้น้องเมื่อวาน
เด็กวัดฟิชชิ่งฮะ ก็วันนี้วัดฟิชชิ่งฮะ
เอา
ครับตอนนี้ก็วันนี้มาล้างแค้นให้น้องๆแล้วนะครับ
ทีมไหนอ่ะทีมไหนล้างแค้นทีมไหน
ล้างแค้นให้เด็กวัดฟิชชิ่งครับเด็กวัดฟิชชิ่ง
อ๋อ เด็กแว้นฟิชชิ่ง
ใช่ครับเมื่อวาน
โดยเฉพาะใครโดยเฉพาะใคร
ลูกวัวหลวนครับ
<laughs> โอเคเบิร์ดแก้แค้นให้แล้วเด้อ โอเคครับโอเคโอเค โอเคครับ
คิงใต้ตรงนี้หรือมันคิง